เรื่องราวในวงการบันเทิงตอนนี้หลากหลายเรื่องทำให้เราเนี่ยค้างคาใจ บางเรื่องทำให้เราอมยิ้ม บางเรื่องทำให้นักสืบนาตาชาเนี่ยต้องไปสืบกันนะว่าโอ้โหสรุปแล้วความสัมพันธ์เป็นอย่างไรสรุปแล้วยังไงกันแน่ โดยเฉพาะบรรดาคู่จิ้นค่ะเขาจะกลายเป็นคู่จริงได้หรือเปล่านะคะอ่ะมาสืบกับอีกหนึ่งคู่ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วก็น่ารักมากๆน้องนิวกับน้องเตหรือน้องเตกับน้องนิวนั่นเองนะคะน้องนิวฐิติภูมิค่ะเขาก็อวยพรวันเกิดนะคะน้องเตตะวันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราจับจ้องจับตามองมาโดยตลอดตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีเต็มๆที่เขาทั้งคู่เป็น partner ที่ดีต่อกันนะคะเป็นคู่จิ้นในซีรีส์ต่างๆรวมไปถึงงานต่างๆที่เราได้เห็นแล้วก็อัปเดตมาโดยตลอดและล่าสุดค่ะเป็นวันเกิดของน้องเตตะวันนะคุณผู้ชมหลายๆคนก็ร่วมอวยพรวันเกิดแล้วก็ร่วม Happy Birthday กันไปล่าสุดค่ะ partner อย่างน้องนิวฐิติภูมิเนี่ยหรือที่เรียกว่าคู่จิ้นสุดที่ love เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาก็ไม่พลาดที่จะ Happy Birthday เป็นคนแรกๆเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมเรียกว่าวันเกิดในปีนี้เนี่ย ไม่ใช่วันธรรมดาเพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเตตะวันเนี่ยแหละค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขขออนุญาตไม่บอกอายุละกันนะคะก็ไปสืบกันเอาเองละกันอายุเท่าไหร่นะแล้วก็เอาอายุน้องเตเนี่ยไปแทงหวยกันดูละกันนะคุณผู้ชมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเผื่อออกเลขสองตัวหรือรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะแต่ที่แน่ๆค่ะอย่างที่บอกว่าน้องนิวฐิติภูมิเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะเขาก็ร่วม Happy Birthday ด้วยเขาก็จะมีการโพสต์ภาพในโซเชียลนะเป็นภาพที่มีรูปเตตะวันกับนิวฐิติภูมิเนี่ยอยู่คู่กันและแคปชั่นนะแบบง่ายๆน่ารักน่ารักมากๆบอกว่า Happy Birthday พี่เตโดยเจ้าของวันเกิดค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะขอบคุณครับน้องนิวนี่อย่างรวดเร็วเลยและหลังจากนั้นค่ะก็รูปที่โผล่ออกมาเนี่ยแฟนคลับก็บอกว่าโอ้โหเป็นรูปที่คุ้นเคยมากๆบางรูปเนี่ยนะแฟนคลับก็บอกว่าโอ้โหรูปนี้หายากรูปนี้เนี่ยยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะที่แสดงความสนิทสนมกันมากเลยทีเดียวมีความสนิทสนมมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ถูกซ่อนอยู่ในภาพของทั้งคู่เพราะน้องนิวค่ะคุณผู้ชมเขาก็นำภาพคู่ออกมาเจ็ดปีที่รู้จักกันนะก็เอาเอามาเจ็ดภาพเลยให้ทุกคนได้เห็นเลยแล้วแฟนคลับก็หวีดกันไปบอกว่าโอ้โหน่ารักจังเลยหวานจังเลยนะคะน่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายจังเลยคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆด้อมโพก้าของเขาค่ะก็บอกว่านี่แหละเป็นการจับมือกันมาตลอดระยะเวลาเจ็ดปีด้วยกันเรียกว่าทุกอย่างที่คนน้องโพสต์เนี่ยนะคะก็เรียกว่า มาจากความรู้สึกจริงๆมาจากความรักที่มีต่อกันจริงๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นโปรเจกต์หลากหลายโปรเจกต์ผลงานหลากหลายผลงานของน้องนิวกับน้องเตนะคะซีรีส์ต่างๆที่ถูกถ่ายทอดออกมาในความรู้สึกต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมการที่เราทำงานร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะและเรารู้สึกดีด้วยและการทำงานมันราบรื่นไปได้ด้วยดีเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเป็น partner ที่ดีต่อกันและการเป็น partner ที่ดีต่อกันเนี่ยแหละค่ะในวันสำคัญสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันรับปริญญาเนาะหรืองานต่างๆที่เราสามารถถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกต่างๆได้เนี่ยก็จะ support ซึ่งกันและกันแบบนี้เหมือนคู่ของน้องเตกับน้องนิวคู่นี้ค่ะเรียกว่าหลายๆคนก็รอผลงานใหม่ๆหลายๆคนก็รอโปรเจกต์ใหม่ๆของน้องเตกับน้องนิวว่าเมื่อไหร่เราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆเมื่อไหร่เราจะได้ดูผลงานใหม่ๆรอค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกไม่นานเกินรอนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็เรียกว่า โตขึ้นในวงการบันเทิงน้องนิวฐิติภูมิก็จะมีโปรเจกต์หรือผลงานต่างๆให้เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นใน part ของซีรีส์ใน part ของภาพยนตร์นะเราก็จะได้เห็นใน step การเติบโตของน้องนิวฐิติภูมิเช่นกันค่ะคุณผู้ชมน้องเตตะวันก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ step การก้าวเดินของน้องเนี่ยมั่นคงมากยิ่งขึ้นนอกจากการเล่นซีรีส์วายที่เราได้เห็นแล้วซีรีส์ต่างๆละครเราก็รอนะหรือว่าภาพยนตร์เราก็รอหรือโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็รอนะคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เดี่ยวหรือโปรเจกต์คู่จะมีด้อมโพก้านะคะก็คอย support รวมไปถึงบรรดาแฟนคลับในทุกๆบ้านทุกๆด้อมเนี่ยก็รักแล้วก็คอย support อยู่ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีเต็มๆซึ่งเจ็ดปีค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่แหละเป็นการพิสูจน์ให้เห็นทั้งฝีมือเรื่องของการทำงานทั้งการร่วมงานกับผู้อื่นหรือว่าการอยู่ในค่ายของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่หลายๆคนรักเพราะว่าบรรดาเพื่อนร่วมงานค่ะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านิวกับเตหรือเตกับนิวเนี่ยก็เป็นคู่ partner ที่น่ารักมากๆเป็นคู่ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกถึงการทำงานที่มีระเบียบวินัยหรือการเติบโตในวงการบันเทิงเป็น step step แบบนี้นั่นเองนะฮะก็อยากจะอวยพรในวันเกิดปีนี้ของน้องเตเอ่อน้องเตตะวันนะคะผู้ชมค่ะให้น้องเนี่ยมีความสุขและเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่หลายๆคนหลงรักแบบนี้ตลอดไปน่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ก็ทำให้บรรดาคนที่ชื่นชอบน้องเตตะวันเนี่ยรักมากยิ่งขึ้นนั่นเองรวมไปถึงน้องนิวฐิติภูมิเช่นกันนะคะเป็น partner ที่ดีขอให้เป็น partner ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะเพราะว่าเราเห็นถึงความน่ารักความกลมกล่อมของทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นน้องเตไม่ว่าจะเป็นน้องนิวนะเป็น partner ที่ดีต่อกันและเชื่อว่าปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆเราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของน้องเตกับน้องนิวแน่นอนรอติดตามได้เลยนะคุณผู้ชมคะเชื่อแน่ว่าทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยเขาพร้อมที่จะ จัดโปรเจกต์ใหม่ๆ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ของคู่นี้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมคะกับคู่น้องเตกับน้องนิวเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ แล้วก็ใครที่อยากจะอวยพรวันเกิดน้องเตตะวันย้อนหลังนะคะก็สามารถอวยพรวันเกิดมาได้ ส่งข้อความมาได้ในโซเชียลของเรานะ mayahotnews ทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์หรืออวยพรวันเกิดน้องเตตะวันมาได้ด้วยเช่นกันใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมเนี่ยรับชมสดๆก็สามารถ search ไปได้ในโซเชียลของเราทุกแพลตฟอร์มด้วยเช่นกันค่ะ